ใส่มองได้ฮอดป่า
ป๊าคุณแม่นรอบนี้
ขาว จากภาค
อ่าคักแท้เนาะปาดติโถเป็นตะม่วนแท้คุณแม่นให้เต้นใส่บ่
ปานเอาบุญ ปานงานบุญ
ต้อง ต้องการแดนเซอร์บ่จ้า
เป็นตาแซ่บครับสาวผู้พานตำแตงของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ก้อยปลาปลาได้หลายเนาะแล้วก็ปิ้งปลาครับ
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะค่ะ เขาสู่ส่องสาวภูพานพาแซ่บค่ะ มื้อนี้เนาะสาวภูพานกลับมาให้มาหน้าสาวภูพานนี่ช่วงแรงๆจ้า คุณแม่นกับคุณอลิสาเพิ่นโทรมาบอกว่าสิมาใส่หมองจ้าหน้าสาวภูพานเนาะแต่ว่าสาวภูพานก็บ่ได้ไปใส่หมองนำเพิ่นดอกจ้าเพราะว่าสาวภูพานนะพาคุณอันไปถ่ายคลิปอยู่ภูเนาะค่ะเพิ่งลงมาจากภูวัง4โมงแลงนี่ล่ะจ้าก็เลยบ่ได้มาใส่หมองนำเพิ่นจ้า มื้อนี้ก็สิมาถากินของเพิ่นอย่างเดียวจ้ามื้อนี้มาเบิ่งฝีมือคุณแม่นเนาะว่า คุณแม่นสิได้ปลาหลายบ่จ้า สิได้เฮ็ดเมนูหยังกัน มื้อนี้เนาะส่งแรงจ้าไปติดตามรับชมกันจ้า พูนเนาะคุณแม่นกับคุณอลิสาเพิ่นก็ใส่หมองอยู่ฝั่งพุ่นจ้าสงสัยสิหมานอยู่ดอกจ้าสิได้กินอยู่ปลามื้อนี้ก็ได้จ้าปลาปีนี้ก็หลายคือเก่าหั้นล่ะจ้าจักมาแต่ไสเนาะค่ะวังแต่ฝนตกเนาะปลากำลังมาเลยจ้าอยู่หน้านี่นะปลาหลายคักจ้าได้กินทุกปีจ้ะพื้นที่หน้าของเฮาก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์เติบหนึ่งเนาะค่ะ มีกุ้งหอยปูปลาให้เฮากินดีเติบหนึ่งอยู่จ้ะบ่ได้ซื้อเฮาก็หาเอาเองจ้ะหากินตามธรรมชาติเนาะค่ะ สาวภูพานก็เปิดไฟเถียงก่อนค่ะ เนี่ยจุดนี้ยังบ่ได้เปิดไฟก็สิบ่ออกจ้ะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์ตัวนี้เราปิดไว้เนาะบ่ได้ออกอัตโนมัติจ้ะ แต่อีกตัวหนึ่งก็นี่สิเป็นตัวนี้จ้ะ ปิดเปิดอัตโนมัติจ้ะนี่ นี่ เปิดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แสงสว่างก็มาทันทีจ้า เนี่ยปลาคุณแม่นสุดแหลกเนาะเพิ่นใส่หมองได้จ้ะนี่โอ้ยมีทั้งปลานิ่นเนาะพวกนี้ค่ะปลานิ่นปลาขาวแล้วก็ปลาเข็งค่ะปลาคอปลาได้สุปลาเลยเนาะซ้ำนี่ก็ปิ้งแซ่บแล้วจ้า แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะจ้ะต้องรอเบิ่งกันจ้ะตอนแลงๆเนาะมาแล้วมาแล้วจ้าได้บ่น้อหมานบ่น้อเอาคือได้เอาขวดไปใส่คุณแม่น มันโตน้อยปานนั้นติคือได้ใส่ขวด ป๊าดข่อยละว่าแม่นกบ
สวัสดีครับ เจ้าของเถียงหน้า
มาลักปลา
มื้อนี้มาลักป่า บ่ค่อยจะกินก้อยปลาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลักป่าเฮา
บ่ได้ลักหามาสู่กันกิน
พ่อแล้วได้พ่อก้อยแล้ว
โอ
ค่อยจะกิน้ก้อยปลาตั้งแต่ว่านแล้ว แต่มันคำก่อนมื้อนี้ก็เลยแก้มือเอามอง
โอ้โฮ
มองมาใส่ใหม่
คุณแม่นข่อยมาน่ะข่อยเห็นปลาคอมันลอยตื้นเกยตื้นอยู่พู้นนะ <laughs> แม่นข่อยไป
บ่ ตัวเดียว
แม่นข่อยไปเอามามา
อืม
ได้ซุปลามื้อนี้ได้การ
เพื่อการพอก่อยอยู่ครับ
ได้การมื้อนี้
เอาเลยได้จัดเมนูเลยได้
จัดเมนูเลยจ้า
บ่กินบ่กินเด้อ
หาคุณอ่านเลยเนาะ
คุณอั๋นเพิ่นยังเฮ็ดเวียกเพิ่นบ่แล้วจ้าสาวผู้พันก็เลยมาผู้เดียวไปจัดการเมนูก้อยปลา
โอเค แซ่บ
คุณแม่นว่าเพิ่นสิก้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็สิทำความสะอาดปลาก่อนจ้ะ ก่อนที่จะลงมือก้อยจ้า
อืม นุ่งเขานั่น
ปาดติโถ เป็นตาม่วนแท้คุณแม่นให้เต้นใส่บ่
ปานเอาบุญปานงานบุญ
ต้อง ต้องการแดนเซอร์บ่จ้า
เออ จังหวะใดสามจังหวะบ่เอ้ยสามซ่าบ่เตรียมเครื่องมาอย่างดีเนาะเจ้า
แม่นจ้าคุณแม่น
ตำบ่
วิทย์ตำบักหุ่งเลยก็มาตำบักแตงบัดนี้
ตำ บ่ต้องตำมันสิก้อยปลาข้อยสิขายบ่ขาด
เอาลูกสาวแม่ยายเพิ่นอยาก
อ๋ออยาก
บ่เป็นหยัง
อยากตำแตงเหรอ
บ่ ที่แรกว่าปิ้งปลาพร้อมนะ ลูกสาวแม่ยายก็เลยว่าเอาตำบักแตงใส่
ก็ปิ้งปลาพร้อมมาแล้วในปลาเค็งเฮาเด้
หรือว่าเจ้าสิปิ้งปลาแล้วก็อันก้อยปลาอันนี้เอาไปกินกับก็ได้
สองเมนูก็ได้
แม่น แม่นแม่น
โอ
อืม
กินกับเอากินกับ
เค
เป็นผักกินกับ
ปิ้งปลาพร้อมบ่
ก็ได้ ปิ้งก็ได้ บ่ปิ้งก็ได้ อยากเสิร์ฟของเจ้าเมนูเดียวให้หมู่กินหมด เห็นว่ามันแซ่บก็ได้
เดี๋ยวผมพยายามเติมก่อน
ไปกู้มองมาเลย คุณแม่น
ฮะ
ไปกู้มองมาเลยเพราะว่าย้านมันปลาติดแล้วบ่มีไผไปอันนั้นข่อยบ่ได้นอนเฝ้าเด้เดี๋ยวนี้
กู้มาเลยบ่ เอ้าว่าสิใส่ให้อยู่
บ่สิใส่ปะไว้บ่
พอดีมองเงาพอดี เจ้าเอาไป
ปลาปลาเน่ามองบ่เน่าดอก
พอดีเลย อันเจ้าเอามองไปใส่สองมองเลยบ่
แม่น
มีมองสามกับมองสี่
มองสามอยู่นี่ใกล้ๆนี่
โอ้โอเค กูมาทั้งสองเลยเด้อ
เอาอันเดียวก่อน เอามองสี่ก่อน
มันไกลบ่
เออไก่อยู่พุ่นอันนี้อยู่ใกล้ๆนี่มอสาม
โอ้ เอาโอเคจ้ะ
กินข้าวอิ่มเดี๋ยวจะไปพูดนะ
ต้มหน่อไม้สาวผู้พานก็ตั้งแต่เมื่อวานนี่จ้ะยังบ่จืดอยู่จ้ะหน่อไม้นี่ มื้อนี้ก็คือสิได้กินอยู่ดอกเนาะคุณอลิสาเฮา
จ้า
ต้มหน่อไม้เฮานี่
ก็สิพอดี ขมขมแหน่ก็บ่เป็นหยัง นิดหนึ่ง
เอาโอเคจ้ะกินคือเก่าหั่นล่ะเนาะมื้อนี้คันบ่กินมื้อนี้สิบ่ได้กินได้บัดนี้ <laughs> เราก็เตรียมเครื่องท่าคุณแม่นเนาะคุณอลิสา พวกผักพวกอิหยังนี่
ล้างผักล้างจ้า มาก็เพิ่นก็สิได้บรรเลงเลย
แม่นจ้า ปะเราก็ล้างผักล้างหญ้าท่าเพิ่น
จ้า
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ฮอดป่า
ป๊าคุณแม่นรอบนี้
ขาว จากภาค
อาคักแท้เนาะ
ปลาขาวล้วนๆ
ปาติโธ่
นี่
มื้อนี้ก็เป็น
มองที่เท่นข่อยทำงานแล้ว
มื้อนี้ก็เป็นเจ้าเนาะเป็นคนหมานเนาะ
แมนสมใจอยากแล้ว อยากกินก้อยป่าไหม
เอาแบบสะใจไปเลยเด้อคุณแม่นเด้อ
นี่ เอาปลดป่าก่อนครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวฟักตื้มกัน
จัดไปจ้าข้อยไปรับคุณอั๋นก่อนเด้อ
เอายังมามาอยู่
คุณอั๋นให้ไปรับจ้ะ
ก็บอกแล้วอย่าใส่งานเพิ่นหลายซักผ้าล้างจานเฮ็ดหมดถูเฮือน
บ่เลย หาว่าคุณแม่นบ่แม่นข้อยบ่ได้เคยใช้เลาจักเที่ย
เรียกเพิ่นแหน่เจ้าก็ได้ อีตนเพิ่นแหน่
เลาเฮ็ดเวียกเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นตัดคลิป
อย่าไปเชื่อพี่น้อง เชื่อผมนี่
เลาเต็มใจเนาะบ่ได้บังคับ
เชื่อแม่นนี่ เชื่อบาวแม่นเนี่ยเว้าความจริง ใส่เพิ่นซักผ้าล้างจาน
โอ๊ยบ่แม่นไปหาว่าโทษที
แค่เว้าเลาหน้าตาดีก็เลาก็เต็มใจเฮ็ดล่ะ
แหม วะ
ญ้องเลาเลาก็เฮ็ดแล้วติ
แม่น
เอาเอาเอา
ข้อยไปรับเลาก่อนพอดีเลย มาแล้วได้กินหั้นน่ะ
แม่นบอกเมื่อมากับเมื่อปะแล้วเนาะ
แม่นเนาะ
เอาเมื่อกินอยู่เฮือนเอาเลยเนาะ
หอบเมือบ่เนาะเจ้าของเถียงบ่อยู่ติ
เออเผาถิ่มพร้อมไปไป
สวัสดีครับ โอ้ย มาช้าครับผม มีของมาฝากสาวภูพานครับ มะแหวงนะครับมะแข้งเนาะมะแข้ง
ของมักสาวผู้พานเองจ้า
เอาสาวภูพาน
ลูกสาวแม่ยายก็มักเมนูนี้
ยังคุณแม่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลี้ยวแล้วบ่ซักผ้า
แล้วล่ะครับผ้าหาตะกร้า
เลี้ยวแล้วบ่ ผ้าตะกร้าล้างจานพร้อมแล้ววะ
แม่นครับล้างจานถูบ้านกวาดเฮือน
อ๋ออ๋อเจ้าบ่ได้เจ้านะ
นั่นคุณแม่นเห็นบ่ข้อยบอกว่าบ่แม่น
เออ อันนี้คือความจริงครับพี่น้อง อย่าตัดเด้ออย่าตัด อย่าตัด
ความจริงอันนี้นะครับ
คุณอั๋นบอกว่าตัดคลิปตัดคลิปบ่ได้สาวผู้พานบ่เคยใช้งานคุณอั๋น
เออ
บอบออยากให้สาวพันเมื่อยก็เลยเอาสาวพันนอนอยู่ในห้องเด้อเดี๋ยวผมจัดการเอง
เลย เห็นบ่สุดที่รัก
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้เป็นหลาย
เอาบ่เคยให้จักเทื่อบ่เคยให้สามีเทื่อมีแต่เว้าหวานๆบ่ซั่นสามีบ่เฮ็ดหยังให้ปานนี้เด้นี่ เอาบ่แม่นเนาะบ่แม่นบ่ได้ใช้งานเนาะลืม
ปลาดคือตัวใหญ่ในสารสาวพัน
ห่านข่อยเว้าแล้วอาย
ปลานินปลาปลาเข็งม่วงอุ้ยปลาเข็งม่วงนี่
ปลาเค็งโมงแปลว่าหยังอาย
ปลาเข็งใหญ่
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาเค็งโมงติ
แม่นครับปลาเข็งม่วงบ้านเรียกกันปลาเข็งปลาเข็งใหญ่
อันนี้นะคุณแม่นเพิ่นกู้มองมาจะไปเบิ่งเลย
โอ้เอ้าบ่ยังมีอีกบ่สาวพัน
แม่นจ้าฟักแล้วเรียบร้อย
โอ
ก็มี
้
นี่ตัวนี้ฟักแล้วไอ้าย
ปลาแล้วก็มีอีก
นี่เด้ไอ้ายนี่
พอบ่ส่ำนี้พอกินบ่
ปลา ดกับบ่พอแล้ว
บ่พอก็เพิ่นสิ
บ่พอ
เฮ็ดอีก
นั่นเพิ่นได้มาอีกมีแต่ตัวให้ญ่ๆอ้าย
โอ คือหวานคักใช่ล่ะ
เหลืออีกมองสามยังบ่ได้กู้
ปาดบ่ไปสาวพันซื้อบองซีเฮา
แม่นจ้ะ เอาอุ้ยเอามองคุณแม่นนี่ล่ะเจ้าก็เฮ็ดอันหู้หน่อยหู้ใหญ่แหน่จักหน่อยแล้วก็ให้แล้ว
คุณแม่ไม่ต้องเอาเมื่อเนาะปล่อยนี่ละ
แบบนี้บ่คุณแม่นเฉลียงแบบนี้บ่ขัวซื่อๆหรอวะ
แบบนั้นละ เออ
อันเนี้ยส่ำนี้พอบ่
อ่าพ่อ
หอมๆเนาะอันนี้ก็โรยหน้า
จะฮะเสียบแล้วเนี่ย
โรยหน้า
ด้วยฮะ
ก็เสียบหนาเนาะ
อันนี้คือเครื่องที่จะเอามาก้อยปลาแม่นบ่นี่
จ้า
แม่น
เสาพันธุ์เบิกความแตกต่างสามคน
เป็นหยัง
ผมเป็นคนมีค่า
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
เอาผมให้ค่าคุณ
เจ้าก็โอ้ เราก็เป็นคนมีค่าแล้วเราก็ได้
อ่า ผมนั่งซักผ้าอยู่คุณแม่ ผมคิด โอ้ยคุณแม่สีก้อยปลา ผมต้องเอาขามาเล่นเนาะผมไม่เอาครับ
เฮ้ย
ไปคลิปไปคลิป
เอาบ่สิให้เอาทานไหมบ่เอาบ่เอาก็ได้ข่อยเอาคนเอาทานได้ข่อยเอา
อ่านตลอด
อันนี้ก็ซอยน้อยๆเหมือนกันใช่ไหมคุณแมนขาเนี่ย
จ้าซอยยิบ
ให้ผมซอยไหมบางๆ
นี่
นะ
ซอยบาง
ให้ให้คุณอันซอยก็ได้ อันซอยบางๆนั่นนะ
เดี๋ยวหั่นให้ เดี๋ยวทำเป็นแว่นให้ เดี๋ยวคุณ
ไม่คุณอันตาดีอยู่ ไม่ต้องใส่แว่น <laughs> ก็เลยสิเล่นแต่มุกเนาะบัดนี้ ถ้าเรื่องเทียบ่ทันก็ดังคึดอยู่
เอาเอาเอาท่านอยู่แล้วบ่ท่านไปกินไซเว่นนะกินไซเว่นเขาบ่ท่านอหลีเอาใส่แว่นเอาหั่นเป็นแว่นนะ
ให้เจ้าบ่ทันข่อยแน่คุณแม่นเฮ้อ
บ่ท่านอหลีเอาสะพอเจ็บหัวแม่หนักหัวหนักหัวอยู่อะ
ๆนึกว่าคุณแม่ไปคือคือผ่าที่มันออกขาวนะที่มันใสๆนะครับ
จักสิใส่เฮ็ดหยัง อ๋อ ขอบไปกินนะ ซักผ้าหาก็เลี้ยวกันมาสาวผู้พันก็ใส่เรียกแล้วเนาะคุณอัน โอ้เจ้าก็ได้
โอ้สวัสดีครับคุณแม่น
บ่ไหวบ่ไหวสาวผู้พันนี่แหม
บอยครับ ผมใส่แขนมัดมือครับวันนี้
มือก็บ่ทันแห้งซักผ้า
ซักซักผ้าซักอย่างมาหั่นอีกนะ
อ๋อสาวผู้พานเจ็บไหลเนาะก็
อ๋อ
อันนั้นมีได้หั้นดี
ไม่ได้กินข้าวดึกเห็นเนาะ
เออกินข้าวดิปวดแขน
สิเล่นแต่หมกแม่นบ่ฮะ
เจ้าล่ะบ่เฮ็ดเลย
ถ้วยละล่างบ่สาวผู้พานว่า
อืม
ล้างยังถ้วย
ล้างแล้วครับล้างแล้ว
อ่า
ซักผ้ากวาดเฮือนถูเฮือนเรียบร้อยครับผม
แล้วทีนี้ก็เลยได้กินข้าวดึก
อ๋อบ่เอาล่ะ คุณแม่น่ะบ่เฮ็ดล่ะ มานั่งฟังล่ะ
บ่เฮ็ดนั่งเบิ่งเออ
นั่งเบิ่งคุณอั๋น
สิท่ากินเด้อซะ
การเฮ็ดแล้วอะเร็วๆมาเฮ็ดเฮากะ
มาทางนี้คุณแม่นก็สิทำการคั่วปลาแล้วจ้า
ในระหว่างที่คุณอันซอยยิกๆเข้าไปมาขัวปลาถ่าครับ เอ้าบ่ใส่หัวเด้อ
เอ้าก็ใส่แหน่แม่เหรอ
ใส่หัว
บ่ใส่ก็ได้ใส่แค่ใจก็พอคุณแม่น
ว้ายบ่ได้เลยบัดนี้
บ่ทันบ่ต้องกิน อ่าคั่วปลาให้สุกก่อนครับ
คุณแม่นมันบ่ได้น้อยเดะนี่
แม่นเกินคาดค่อยว่า
เกินคาดเลย สุดยอดอีหลีกิน
บ่เป็นหยัง
กินแบบอิ่มหนำสำราญไปเลย
เหลือก็เอามากินเรือน
จัดไป
หัวอย่างลูกสาวแม่ยาย
ข้อยว่ามันสิบ่เหลือหั้นนะ <laughs> ลูกสาวแม่ยายหัวนี่ก็คือสิบ่เหลือนะแหม
บ่เรียนดอกบ่
ปลาแดกอยู่ไสปลาแดกเอาปลาแดกมา
ปลาร้านี่ไง ปลาร้าอ้าว
ปลาร้าปลาร้าอะไรเนี่ย
ตำมั่วเราบ่ได้ตำแหมคุณแม่อย่าใส่อย่าใส่เราบ่ได้ตำเราบ่ได้ตำเราคั่ว
เอาเอาเอารีบ่
ใส่เลย
เปลี่ยนปลาร้าใหม่ดีกว่า
เป็นปลาแดก
นี่
เอาอันนี้ยี่ห้อหยัง เชฟไพบูลย์
บ่ได้
บ่ได้แบบบ่ได้บอกว่าตำเดะเนาะ
อืม
ใส่ได้ใส่ได้อันนี้
นี่ทุกสายตาจับจ้องมาที่กระทะใบนี้
หลายแท้เนาะ
หืม
บ่ได้กะ
หืมน้ำบ่พอได้นี่
โอ้
โอ้ย
ย มันก็หลายโพด
เป็นยังไงล่ะสิเนี่ย
เอาคั่วให้มันแห้งหั้นแหล้วคุณแม่น
เนาะ เออ เอาแต่สามชั่วโมงสิแห้งบ่ล่ะ
เจ้าอย่าคนมันสิคาว
บ่ข้าวเดียวหมดบ่อ่า
อ๋อก็พอดีเนาะ เนื้อมันเป็นก้อน
อืม เป็นก้อน โอเค
คุณอันเอาตะไคร้มาใส่โลดให้มันหอมเลย
เทใส่เบิดนั่นอ้าย <laughs> เอาแต่ตะไคร้
เอาขาไหม
บ่
อ่าคุณแม่ไม่
บ่เราบ่อยากมีค่า แต่เราเป็นคนเอาถ่าน
เมื่อวานนี้ฟืนเปียกครับหนังวี่มดคืนนะครับ เพื่อจะได้กินข้าวเนาะมื้อนี้เอาพัดลมมาครับผม นี่ เป็นพัดลมแบบพกพานะครับ ใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะรายการแมวคุณแม่น
ในการ
ถูกๆหนึ่งเนาะบ่แพงเนาะ
ลูกสาวยายคือบ่ซื้อให้แหน่
แม่นบ่อ้าย
แมนครับ
ราคาถูกๆเนาะ
ราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับ ใช้ได้หลายประโยชน์เลยนะ หนีบก็ได้นะ
เอ้าก้อยปลาสู้กินแน่นี่ใส่ได้ฮะใส่มันดูซะใส่งานมันดูซะ
เอาเขาเอิ้นว่าบ่ปล่อยบ่ด่าเด้คุณแม่นใส่
บ่
แมนครับ
อย่างเดียว
บ่บ่อยบ่ดาคือเมียนะคุณแม่น
คุณอั๋น
บ่ฮอดบ่ฮอดเรื่องเมียคุณแม่เงียบบ่ได้
เนี่ย
ผ้าอยู่เฮือนอยู่เถียงบ่เข้าจักอัน
คุณอั๋นเจ้าเป็นหยังกับแบบนี้คือจั่งว่ามัน
อะ
เนาะ
อัดอั้นตันใจเนาะอีหลีแหละข้อยว่าน่ะ
เออ
อ้าวอยู่กับเมียบ่ได้ว่าจะคำไว้เนาะอยู่กับเมียว่าคำเดียวเนาะลืม
ครับเลย
คุณแม่เอาออก
หือ
มันลุกเร็วแล้วเอาออกเลย ให้มันร้อนๆนะ
เอาสาวพันธุ์ตำบักแตงบ่
ตำบักแตงจ้า
โอ
คุณอยากซันก็สิตำให้คุณกิน
้ เอาคือที่เราไปกินอยู่จังหวัดน่านเด้อเอาแบบสดน้ำโกกๆเลยสาวพันธุ์
หือบาดที่ เอ่อ มันก็บ่คือเพิ่นล่ะอ้าย ของเพิ่นหั้น
อันนี้อะ
คือว่าตำไทยนี่แหละแต่ว่าแซ่บแท้ใดของเพิ่นน่ะ
อืม แม่นครับแซ่บๆเด้
แม่นจ้า
กู
บ่เป็นหยังครับฝีมือสาวผู้พานกินได้คือเก่า
บัดนี้ นี่ตอนนี้ก็ได้ขี้มือแล้วอ้ายขั้นตอนแรกนั่นนะ
ใส่ละอันนี้
โอ้บัดนี้สิปิ้งปลาบ่ครับ
จ้า
โอ
เธอบ่ให้กินเลยบ่ปลาที่เอามาอันน่ะเธอเฮ็ดอันนี้หมดเลยบ่
้
อืม
แม่นจ้า ถูกต้อง
ข้อยอยากกินก้อยป่าเนาะเขามากินก้อยป่าแล้วมากินตำบักหุ่ง
โอ้สาวผู้พานกำลังแกะหน่อไม้เลยสาวผู้พาน
แม่นจ้า ถ้าคุณอลิสาเนาะเพิ่นกำลังปิ้งปลาจ้ะ อยู่ฝั่งทางพู้นสาวผู้พานก็สิแกะหน่อไม้เนาะต้มไว้แต่มื้อวานนี่จ้ะ
อ๋อครับ มันบ่ได้เน่าแม่นบ่
บ่ได้เน่าจ้ะคันบ่กินมื้อนี้ก็สิบ่ได้กินจ้ะอ้าย <laughs> ก็เลยต้องแกะจ้ะอันนี้
เพอเมื่อวานนี้ก็คือฟืนมันเปียกเนาะมันเลยต้มแบบ
ต้มบ่จืดจ้ะอ้าย
บ่จืดจักเทื่อนะครับ ก็เลยบ่ได้กินมื้อนี้ก็เลยต้มใหม่นะครับผม
แม่น แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็เอาพัดลมมาต้มเลยเนาะ
พัดลมมาต้มติอ้าย <laughs> เจ้าสิกินพัดลมบ่
อีกหนึ่งเมนูครับ นี่ลูกสาวแม่ยายเพิ่นก็กำลังปิ้งปลานะครับ เป็นปลานิลน้อยแล้วก็ปลาเข็งใหญ่นะครับ กินกับตำถั่วฮ้อนๆ
ฮะตำบักแตงได้อ้าย
เออตำแตงครับผม สงสัยหิวข้าวแห้งจนสับสนแล้วครับ
ปลาเฮาก็เย็นแล้วครับ ก้อยที่เนี่ย ส่วนผสมกับซิมี
เมื่อวานนี่เต็มขวด
ฮะมันไปใส่เมิดซะขอตอนนี้
จัก เสาพันตำอยู่เทื่อสองเทื่อนี่นะ
แม่นบ่อ้าย
แม่นเหลือแค่นี้ล่ะผมใส่เต็มขวดได้
สาวผู้พานน่ะหลับตาใส่แล้วบ่เลยบ่รู้ว่าใส่หลายปานใด
อันเดียวกันบ่คือรับตาสั่งนะอันเดียวกันนะใส่ลงไป
อืม
เอ๊ะจั่งใดรับตาชั่งครับ
ฮะ
เอ๊ะจั่งใดรับตาชั่ง
เอาเอ็ดนานบ่รับตาสั่ง
ถ้ามือตาชั่งนี่ซะมือตาชั่งนี่
เออ นะ บ่เป็น
อ้าว
เจ้าอย่าเว้ากับคุณอั๋นหลายเด้อ
เฮ้ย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 มันก็แบบอืมเป็นอันนี้คือหยัง
หือ
ตาเอาใจใจบาปอะข้าวคั่วอย่าส่วนคุยเด้อจำสูตรบ่ได้อื้อหือมันสิบ่คือเก่าอะใส่หยังแล้ว
นั่น
ข้าวคั่วพริกผง
ชูรสยังบ่ใส่
ใส่แล้ว
บ่ เอ้า คือว่าสิจำบ่ได้เนาะหือ
ใช่
อุ๊ยปลาบ่อนท่าแล้วอยู่สระข้อยพู้น
บีบใส่แหน่ มักนาวฮะ
ดูสะบ่
อยู่สาบ่
บีบ บีบใส่บ่บีบใส่เจ้า
ไม่
อ้าวบีบใส่เลยติ
ใส่ในในกระทะ
อ๋อโอเคมาให้บีบใส่เลย
น้ำปลาตัดตัด
เอาหลายบ่คุณแม่
พอแล้วพอก่อน
พอก่อนเด้อ้าย มันส้มแรงแท้เดะบักนาวอันนี้
โคเลโคเลให้เข้ากันนี่อะอย่างพี่น้องบ่เห็น
นึกว่าบ่ให้คุณอั๋นซิมซั้นดอก
อุตส่าห์มานั่งท่าซิมเลยตินะ
ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น
น้ำลายแตกไปถาดแล้วคุณแม่
นี่เห็นบ่
คือจั่งก้อยเนื้อนี่เนาะ
เอาซิมดิเนี่ยเสียงก่อน
ฮะ
เสียงติดเขาก่อนเอาเสียงก่อน
กำลังสิว่าซิมเขา อืม
เอาซิม
โอ้โอ้ก้อยปลาสูตรนี่
มีขาเห็ดละโงกเนาะ
คักเนาะ หึ
ขาเห็ดละโงกเนาะ
เนาะ ปลามันคืองามไปค่ะคุณแม่
ได้บ่เดี๋ยวค่ายไหมเสียดาย
ขาดมะส้มครับ
ขาดหมดส้มเหรอ ไปหาไหมอ้าว
ขาดส้มขาดส้ม
ขาดส้มเหรอ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
เค็มดิเออ
อืม
ไปซิมอยู่
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะคุณแม่น เพื่อเลาสิเทศน์ได้เนาะ
อืมใช่เลยสม
สงสัยเลาลืมบทเดะเดี๋ยวนี้
ใส่ปลาแดกบ่คุณแม่น
บ่ได้อีกบ่ถึงส่วนเนาะ โอ้โอ้ปลาแดกหวานแม่นบ่
อืม
บ่หวาน
แปลกนัวครับอันนี้นะ
นัวเอาใส่ผักที่เนี่ยบ่แม่น
คือใส่ละฮะ
นี่
อ๋อ แต่นี่บ่ใบมะกรูดเนาะ
พี่
แม่นใบมะกรูด
ใบมะกรูด
นี่เป็นใบมะกรูดซอยครับ อันนี้มะเพ็ด
มาคิดมาคิด
อันนี้ข่า ผมเป็นคนมีค่าครับ
ใส่ผักหอม
หอมไหม
ใส่ผักหอมอายุพุ่นกับสาวผู้พานสุกแล้ว
ยังเหลืออยู่
ใส่หมดแล้วบอกคุณแม่น
อยากเบิ่งอยากเบิ่งอยากมาเล่นมุกนำหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน เอาไปใส่ตำหมักแตง
ฮะข่อยบ่ใส่ข่อยข่อยบ่ได้ใส่สั่วเด้อ
ใส่โลดลูกสาวแม่ยายว่าใส่หมดโลด
หืม
ผักแหม
เอาใส่สั่น
ใส่หมดแล้วเนาะ
สุกสามยาสิกินผัก
ใส่หมดเลยจ้ะ
ซอยให้แล้วเดะ
ใส่เด้อใส่หมดใส่หมดเพิ่นว่าใส่หมดเฮ้ย
คนบ่ได้บัดนี้
มันสิกินได้บ่ฮะ
โอ้ย
เอาลูกสาวแม่ยายซิมให้แหน่ไผก็บ่กล้าซิมแหม
ข่อยว่าพอแล้วแหละ
ลูกสาวแม่ยายว่า
เอาเลย คุณแม่ต้องเชื่อใจฝีมือตัวเอง
เอาซะเสร็จแล้วหนึ่งเมนู เมนูต่อไปตำแตง
ตำแตง
คุณอั๋นอยากกินสาวผู้พานจัดให้ มื้อนี้บ่แม่นลูกสาวแม่ยายอยากกินเดะ เป็นคุณอั๋นจ้า
อื้อหือเป็นตาแซ่บครับสาวผู้พานตำแตงของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ก้อยปลาปลาดได้หลายเนาะแล้วก็ปิ้งปลาครับ นี่ สุดยอดครับอาหารมื้อนี้ เรียบร้อยบ่สาวผู้พาน
เรียบร้อยจ้ะ
โอเคครับผม
มากินข้าวอยู่เถียงนาน้อยนำกันเด้อจ้าก้อยปลาคุณแม่น ปิ้งปลาคุณแม่น เอ้าแม่นบ่
คุณแม่คือหมานแท้ล่ะมื้อนี้เนาะ
ลิ้นการลิ้นกัน
โอ
ปลาคุณอ้ยู่บ่ บ่แม่นปลาคุณอั๋นบ่
มองข่อยได้
มื้อนี้คุณแม่นใส่เนาะก็ให้เป็นคุณแม่นซะ แล้วก็ตำบักแตงจ้ะนัวๆอีกแล้วมื้อนี้ผัก
อา
อืม
ผักกับเราก็สิมีหน่อไม้ต้มไว้ตั้งแต่มื้อวานจ้ะ <laughs> มื้อนี้จั่งจืดเนาะหน่อไม้ก็แล้วก็นี่มักแข้ง
อืม
อันนี้ของมักสาวผู้พานแล้วก็มะเขือจ้าแซ่บบ่อ้าย
กินก่อน อืมแซ่บ เฮ็ดเอง
เค็ม
หาเองเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
ส้มเกลือเยอะบ่
อืม
มาชิมเบิ่งดู
มาครับพี่น้องแซ่บๆลงกัน
สดน้ำร้อนๆกำลังสิว่า
สุดแล้วเป่าดูอ้ายเป่ามันร้อน
นี่เอาเด้อเข้า
เป็นไงสาวผู้พัน
อืม แซ่บแซ่บอ้าย
เอิ้นเอิ้นเอิ้นก้อยหรือเอิ้นลาบครับ
ก้อยครับ
ถ้าลาบเลยจ้ะ
มันก็สิบ่คือก้อย อืม
ลาบมันสิคือปลาตองนี่บ่
อืม
ลาบมันต้องแบบว่ามีน้ำบ่
แม่นเฮ็ดคล้ายๆกัน
กินเล่นนี่เด้
กินเลยกินเลย
กินเล่นแล้ว ไม่กิน ต้องกินกับข้าว
สิช่วยกินดอก ย้านมันบ่หมด มันหลายโพด หรือเจ้าคิดในใจว่า ต้องเหลือ ห่อเมือห่อเมือบ่
เฮ็ดตอนนั้นเฮ็ดตอนหิวข้าวแรงครับ ก็เลยเฮ็ดหลาย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราขายได้หลายอยู่เดะนี่เนาะคุณแม่น
ขายปลาเหรอ
ถุงละซาวบาทซาวบาทแหมบ่ลาบ
ลาบปลานี่บ่
เราบ่ขายเดะถุงละซาวนะต้องขายถุงละสามสิบแล้วก็มีผักนำหั้นนะ
อ๋อ เฮ็ดเป็นจุด
อืม
แม่นเฮ็ดเป็นชุด
ห้ามจ้ำนะ
หือไทยตักเลยบอกคุณแม่น
ตักเลยช้อนตักอืม
มันสิบ่เบิดบ่
มันสิเป็นอาหารป่า
มันจะดีบ่ล่ะ เกรงใจเด้
บ่เก่งเขาก็สิบ่เบิ่งบ่เห็นบ่หน่อไม้นี่เป็นสูตรมันแม่นบ่เนี่ยข้ามคืนจั่งได้กิน
แม่น มันต้มบ่อันนั้นมื้อวานนี่เดะไฟเปียกเอ้อไฟเปียก ฟืนเปียก กินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับบ้านได้แล้วเด้อสองคนซุมเจ้าน่ะ
หนาวเลย
บ่ได้ว่า
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ว่าสิเมือได้ หาหม้องนอนอยู่นี่
หาหม้องนอน
เออ
นี่เดินนี่ก็ได้ คุณแม่น
ปูสาดนอนเลย
อยู่ไส
นี่แล้วนี่นี่เดินนี่เดินนี่
จะบ่เอาเปเอ๊ยเอาอันเปมากางก็โอเคบ่โอ้เย็นก้นเนาะ
สิกลับมาเอา รถนอนอยู่
โอ้ กลับมาเอารถนอนกะซั้นกลับเลยสาวผู้พันสิเอาลูกสาวแม่ยายนั่นเป็นตัวประกันไว้อยู่นี่
ร้อยคันได้เมื่อสิแล้วแล้ว
นั่น แสดงว่าเว้าบ่จริงตัวนี้นะ
เออบ่ถึง
โอเคอิ่มข้าวอิ่มน้ำแล้วเนาะ
ไป ยังบ่อิ่มปานใดใด
ยังบ่อิ่มปานใด
เออ
โอ้ เจ้าไปยามมองเมื่อกี้นี่ข้อยเห็นอยู่ได้ปลาจี้กินอีก
สองตัว
ข้าวก็ยังอยู่จักหน่อยคันเจ้าบ่อิ่มนั่น
จี้เขาจี้อยู่
ใส่ไข่มีอยู่สองหน่วย
สี่หน่วยพอดี
เป็นสี่ เอาคนละหน่วย
หน่วยละสองแสนไว้นะ
บ่แม่นแล้วหกล้านบ่ได้หน่วย
บ่
หกล้านพู้นเดะอ้าย
ละหกล้านบ่ได้เนาะ
ปาด
เจ้าสิขายหรือเจ้าสิขาย
ก็บอกอยู่เอาคนละหน่วยก็สิบสองล้าน
ปะ ปะสาวคนแม่น ปะ
คันเอาขายหมดผัดมันสิเปลี่ยนเพศอะนะ
เอาไว้ก็บ่ได้มีประโยชน์คุณแม่น
เออ แม่นอีหลี
ขายโลด
นักส่งซื่อๆเนาะ
พอให้ลูกพอให้เมียสำบายได้ไหมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า
ไผคอมเมนต์เจ้าข้อยยังบ่ไปคอมเมนต์เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
อาทิไปคอมเมนต์ให้ดอก